อีกหนึ่งประโยชน์ของหัวปั๊มขวดแชมพูที่ใช้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวปั๊มอย่าเพิ่งทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ สามารถนำเป็นที่ปั๊มน้ำยาล้างจานได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเติมนะคะพี่อ้อมก็จะเติมจากถุงใส่เข้าไปในขวดแบบนี้ค่ะ ปกติถ้าเราจะใช้งานนะคะ ถ้าไม่เจาะรูที่ฝาเราก็เปิดฝาวันนี้วิธีการแบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่ใช่แบบว่าเปิดฝาแล้วสวมตัวนี้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาจะหลวมค่ะ ฝายังต้องปิดอยู่นะคะ นี่เลย ฝาปิดอยู่ค่ะ แล้วเราก็จะทำการเจาะรูตรงกลางค่ะ เพื่อสวมหัวปั๊มตัวนี้เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็เจาะเข้าไปเลย เจาะกว้างๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะใช้คัตเตอร์เก็บรายละเอียดอีกรอบนึงนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราหมุนฝาออกมาก่อนเลย เล็มส่วนนี้ออกให้เกลี้ยงๆให้สะอาดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมุนกลับเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำหัวปั๊มตัวนี้นะคะ สวมเข้าไปได้เลยค่ะ นี่เลย แล้วก็กดลงไปแบบนี้ค่ะ และสำหรับวิธีการใช้งานค่ะ เพียงแค่เราปั๊มเท่านั้นเองนะคะ นี่เลยน้ำยาล้างจานก็จะออกมาตามปริมาณที่เราต้องการนะคะ และเมื่อเราใช้งานหมดขวดนะคะ ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เราดึงฝาตัวนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เติมได้เลยนะคะ เราก็จะใช้งานเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่เลยกดลงมา แล้วก็กดเล็กน้อยนะคะ เขาก็จะลงล็อกพอดีค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ขวดน้ำยาล้างจานหัวปั๊มแบบง่ายๆมาใช้แล้วนะคะ